สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอันใน ArisBen Channel กันอีกแล้วนะคะทำอะไรกินดีวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเมนูนี้เลยค่ะบัวลอยดอกเดซี่นะคะ ก็สนองนี้คุณเพื่อนนิดนึงนะคะพอดีคุณเพื่อนส่งมาจากใน IG ค่ะว่าแบบ มันดูน่ากินน่ารักดีเราก็เลยมาลองทำกันนะคะ วันนี้ก็ได้ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็น้อง เป็นน้องดอกเดซี่น่ารักน่ารักนะคะ
น้องน่ารักมา ก
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะให้ดูหน่อยให้กล้องดูหน่อย
กล้อง
ก็
อุ๊ยจะตก
อยากบอกว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ทุลักทุเลมากทุกคนคือแบบนั่งปั้นกันมือเป็นระวิงเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะเสร็จ คือใช้เวลาแบบว่ายาวนานมากกับการทำเมนูนี้นะทุกคนก็เดี๋ยว เราไปดูการทำกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะจ๊ะ ไปเลยจ้า ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งข้าวเหนียวนะคะ สัก3ถ้วยแล้วก็แป้งข้าวเจ้าถ้วยหนึ่ง เนาะ ก็ เทๆไป นะ เดี๋ยวปาดก่อน ทำการปาดนะจ๊ะปาด เหมือนเรากำลังเล่นขายของกันอยู่เลยอะ ก็อันนี้1ถ้วย ใส่ไป ก็นี้นะจ๊ะ3ถ้วยถ้วยที่3แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้ง ข้าวเหนียวอีก เอ้ยไม่ใช่แป้งข้าวเหนียวดิแป้งข้าวเหนียวใส่ไปแล้วใส่แป้งข้าวเจ้าอีกถ้วยหนึ่ง ก็แบบรอบที่แล้วทำอะไรนะเค้กกล้วยหอมใช่ไหมขนม ก็ว่าทุลักทุเลแล้วนะ <laughs> รอบนี้ดูจะทุลักทุเลกว่ายังไงก็ไม่รู้ โอ้ ก็เหมือนถ้วยจะเล็กไป เดี๋ยวเราต้องคน แป้งพวกนี้ให้มันเข้ากันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ส่วนเดี๋ยวเราจะ ทำเป็น2สีนะทุกคนก็คือตัว กลีบดอกเดซี่กับสีเหลืองที่เราจะไปผสมด้วยฟักทองนะทุกคนส่วนหนึ่งเป็น2สี ตัวกลีบดอกกับตัวเกสรนะจ๊ะ ถ้วยนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมฟักทองนะทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยว เราจะทำเป็น ตัวกลีบสีขาว ก็เดี๋ยวเราจะมาผสมสีเหลืองก่อนละกัน ก็ จะใส่ตัวฟักทองลงไปนะจ๊ะ อันนี้ฟักทองเราได้ทำการบี้มันไว้เรียบร้อยแล้ว
ใส่หมดเลยเหรอ
ก็มือดิฉันล้างแล้วนะจ๊ะเรียบร้อย ก็เราจะมา นวด แป้ง กับฟักทองไปเลย ตัวฟักทองที่เรานึ่งมามันมีน้ำในตัวอยู่แล้วทุกคน มันเลยไม่ต้องใส่น้ำก็ได้ ก็เราผสมสีเหลืองกันไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาผสมตัว สีขาวนะ ที่เราจะเอามาทำเป็นตัวเกสรนะคะ ก็ อันจะ ขอน้ำนิดนึงได้ปะ มีปะ จะใส่น้ำไปนิดนึง นิดแบบนิดอะ นิดเดียวพอนะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวกะทิลงไปนวดด้วย ก็นี่นะคะ อันซื้อเป็นกะทิขวดมาเนาะ ก็ ค่อยๆใส่ ลงไปนะ อันจะใส่แค่นี้ก่อน สัก2ช้อน เพราะว่าแป้งก็เยอะอยู่ ฮะ
น้อยไม่ได้
เดี๋ยวค่อยเติมไง ค่อยๆใส่ก่อน อันจะใส่ไป2ช้อนก่อนนะทุกคนกะทิ ก็คลุกๆก่อน ไม่พอก็ค่อยๆใส่เพิ่มลงไป เริ่มใช้มือแบบว่า ขยำเขาได้เลยนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆ เติมน้ำหรือไม่ก็กะทิลงไปเรื่อยๆนะคะ อันจะใช้เป็นกะทิ สีขาวเราก็กำลังใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง ปั้นดูว่ามันจะออกมาเนียนไหม ลองสักเม็ดก่อน ได้แล้ว แป้งเนียนแล้วทุกคน แอบมีติดสีเหลืองไปนิดนึง <laughs> นี่นะทุกคน ได้ละ แป้งได้ละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั้นดอกเดซี่กันนะคะ ก็ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั้นกันเลยนะ เดี๋ยวเรา จะให้จูนปั้นตัวเกสรเนาะ เดี๋ยวอันจะปั้นตัวกีบ ปั้นลูกไม่ต้องใหญ่มากนะทุกคน มันจะได้ออกมาแบบเป็นดอกเล็กๆ ตะมุตะมิน่ารัก เน้นน่ารัก รสชาติอีกเรื่อง รสชาติก็ลุ้นเอา
เล็กกว่านี้
เราต้องเล็กแกน่าจะต้องอันเท่านี้หรือเปล่า
มันใหญ่ไปนะถ้านั้นน่ะ
หรออ่ะ
อะไรเพิ่มอีกนิดนึง
เราต้องเอาออกเว้ย
เดี๋ยวกว่าจะสุกอ่ะต้ม
มันจะบานอีกไหมอะ
<laughs> ไม่ค่อยบานเรา แตก เล็กกว่าเรา
ลูกเท่ากันหรือเปล่าเด็ก ไม่เราเป็นกีบไงเราต้องเล็กกว่า
จะได้กินไหมวะ
มันต้องได้กิน
จะได้กินไหม วันเนี้ย
มันต้องได้กินเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าอย่าหาทำมาเราอะ วันหลังก็เมนูง่ายๆเอาก็อยากทำ
ส่งให้ดูเฉยๆเลย
<laughs> วันหลังก็แบบเอาเมนูง่ายๆ
โอ้ย เปลี่ยนเป็นบัวลอยธรรมดาไหม
ไม่ได้เรามาถึงขั้นนี้แล้วเราต้องไปให้สุด
แล้วหยุดที่กินไม่ได้
ได
อ๋อ้ได้ได้
มันต้องกินได้ ระดับนี้แล้วมันต้องกินได้
กินไม่ได้ก็ต้องกินอ่ะ
ใช่ แล้วผู้รับชะตากรรม ในการกินก็โอ้
อ้วก
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง ติดเป็นดอกให้ดูกันสักดอกหนึ่งก่อน จึ๊บจึ๊บ มันต้อง6กีบ
คำเดียวอิ่มอ่ะ
จริง คือปกติมันจะแบบเม็ดเดียวใช่ไหม
ใช
นี่คือเหมือนคำหนึ่งมี7เม็ดอะทุกคน
่
เฮ้ย นี่นี่นี่ทุกคน
เฮ้ยน่ารัก
เห็นไหม ได้แล้ว1 ดอก
นี่แหละนะการหาทำ
เนี่ย หาทำไงหาทำ เราก็ต้องทำให้ได้
รอบเดียวนะไม่เอาแล้วรอบหน้า
<laughs> รอบหน้าเราก็ทำเมนูอื่นไง แต่บัวลอยเราก็คงทำครั้งเดียว <laughs> ได้แล้วดอกน่ารักตะมุตะมีนะทุกคนได้แล้ว1 ดอกเอ้ย
น่ารักอ่ะ เฮ้ย
น้อง น้องน่ารัก
เนี่ยทำให้ใหญ่ขึ้นละ
จริงๆมันติดได้แต่ถ้าใหญ่สักเท่านี้ก็น่าจะโอเคหน่อย มันจะได้ไม่เบียดกันมาก
ให้มันเบียดกันบ้าง ดีละ อิ่มอ่ะสองดอกอิ่ม
จริง เนี่ยจริงๆอ่ะเราควรมีแบบ อีกสักคนนึงนะ 2คน
ประกอบ
แบบมาช่วยประกอบอะไรอย่างเงี้ย
อุไอ
จริงๆรอบหน้า
ต้องมีอุด้วย
ต้องมีอุนะแบบถ้าจะทำ ถ้าจะหาทำต้องใช้ถ้าจะหาทำ เราต้องมีสัก3คนน่ะ รอบหน้าทำอะไรกันดีอ่ะ
ฮะ ทำอันนี้ให้สำเร็จก่อน ค่อย ค่อยคิดถึงรอบหน้านะ
ไม่เราต้องแบบเฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนไม่มีคอนเทนต์
<laughs> ปั้นไปปั้นมาเริ่มรี ไหนเอามาประกอบดูหน่อยดิ
อ่ะลองทำ
ไหน
ดู
มาไปชนกันเฉยๆอะเหรอ กี่
6
ดูไม่ค่อยเป็นดอกไม้เลยนะลูก
อย่าบีบแรงดิ
ไม่ติด
เดี๋ยวมันแบน
แบนแล้ว กีบมันติดกัน
ของเรายังไม่แบนเลยเห็นเบ้า
แก
แกให้กล้องดูเลยให้ทุกคนดูเลยมันกลายเป็นอะไรไปแล้ว
มัน น้องเป็นอะไร
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพอโดนน้ำร้อนเดี๋ยวมันก็ได้เองเนี่ยทุกคน
น้อง
มันก็น่ารักนะ
เออ
ก็ได้แหละ ได้ เหมือนกัน เดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวมันก็ดีเอง
กลัวมันไม่ติด เดี๋ยวมันก็ดีเอง
เดี๋ยวมาประกอบอีกสักดอกให้ดูกันก่อน อ่ะทำไม มันใหญ่กว่าวะ
อะไรใหญ่
กีบ
ไอ้ลูกใหญ่ๆก็ปั้นไว้ให้นะมาหยิบ อันเล็กนี่กะว่าจะเอามาทำเป็นกีบดูเนี่ยอันเล็กเนี่ย
อ๋อ ไม่ทันละติดไปละ เอานะ ได้อยู่
เอ้ ยทำไมน่ารักวะอันนี้อะไร <laughs> เอาออกมาใหม่ได้ไหม สงสาร สงสารน้อง
มีกีบนี้ใหญ่ไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่คือได้นะทุกคน น่ารักไหมอะแสงมันแบบ เห็นปะมองเห็นปะ นี่
เออน่ารัก
ได้แล้วได้แล้ว ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ3ดอก <laughs> นางปั้นมาตั้งนาน
หนึ่งถ้วยนี่มันต้องกี่ดอกนะ
ได้มา ไม่รู้เหมือนกันว่ะ น่าจะได้สักหลายถ้วยอยู่อะ ทุกคนอันนี้ นะ เป็นเวอร์ชั่นน้องกีบเหลือง <laughs> ใช้คำแบบ
น้ำกีบเหลือง
<laughs> อันนี้เป็นเกสรสีขาวนะทุกคนแล้วก็เป็นกีบดอกสีเหลืองๆน่ารักเหมือนกัน
A few moments later.
และนี่นะคะคือน้องเดซี่ที่เราปั้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะ หน้าตาพิลึกพิลั่น <laughs> อ้วนผอมไม่เท่ากันบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปต้ม น้องเดซี่นี้นะจ๊ะ นี่นะคะทุกคน น้องเดซี่ของเราลอยขึ้นมากันเกือบหมดแล้วเนาะ ก็น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาช้อนขึ้นแล้วก็เอาไปแช่น้ำ อุณหภูมิห้องแป๊บหนึ่งนะคะ ให้น้องเย็นตัว นี่นะคะเราก็ทำการช้อนน้องขึ้นมาแล้วก็แช่ไว้ในน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะทุกคน ได้หมด ก็ทุกคนคะเราต้มน้องดอกเดซี่สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมตัวน้ำกะทิกันนะคะ ก็กะทิอันจะใช้ประมาณ 6 ถ้วยตวงเนาะ แล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ถ้วย 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็มีเกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนชาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา เริ่มทำน้ำกะทิกันเลยนะคะ เขาเรียกอะไร ครูพักรักจำมาจากเชฟป้าป้อมนะคะ เชฟป้าป้อมสอนมาค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ คน อย่าให้กะทิแตกมันเด็ดขาดเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นของหวานเนาะ ไม่ใช่ของคาว ต้องคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะเดือดนะจ๊ะ แล้วก็ลองชิมดูนะทุกคนว่าความหวานเนี่ยถูกใจเราหรือยังนะจ๊ะ ถ้ายังไม่ค่อยหวานก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้อีกนะ แต่ค่อยๆเติมนะทุกคน แล้วก็ชิมดูว่ารสมันกลมกล่อมดีไหม พอเดือดใช่ปะ เราก็จะใส่น้องเดซี่ลงไป เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะจ๊ะ คนมันเริ่มจะเดือดแล้วนะ อันจะใส่ ตัว น้องเดซี่ของเราลงไป ติดอ่ะ <laughs> มันเริ่มเดือดแล้วว่าเทเลยได้ไหมอะ ถ้าเทมันจะกระชอกไหม ก็อันนี้นะคะ เรา เอาน้องดอกเดซี่ของเราเนี่ยลงไปต้มแป๊บเดียวเท่านั้น ก็รอให้น้องเขาเดือดอีกรอบนึงให้น้ำกะทิมันซึมเข้าเนื้อไปนะคะทุกคน ก็ ตักเสิร์ฟได้เลย นี่ น่ารักไหมทุกคน น้องเดซี่ของเรานะจ๊ะ ออกไปไหนละ นี่ นะทุกคน น่ารักไหม มีดอกเหลืองด้วย ดอกเหลืองไปหน่อย น้องเดซี่ของเรานะคะ ทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการชิมกันนะคะ ทุกคนเราจะให้ คนนี้ค่ะ ชิมก่อนเลยค่ะ ว่าฝีมือเพื่อนเป็นยังไงนะคะ
ไม่น่าเสนอนางไปเลยต้องมานั่งทำกับนางทั้งวันเลยจ้า
ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าฝีมือเพื่อนหรือขี้มือเพื่อนนะอันเนี้ย
ชิม <laughs> ชิมน่ารักมาก
ชิมชิม
เฮ้ย อร่อย
นี่
ไม่น่าเชื่อ
นี่อร่อยจริงๆหรือแบบ
อร่อยอร่อย
โอเค
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อมงต้องลงแล้วจ้า
ทำไมคำว่าไม่น่าเชื่อมันดูแบบ
เฮ้ยอร่อย
ทะแม่งทะแม่งวะ
อร่อยอร่อยเฮ้ยอร่อย
ไหนลองไหน ลองชิมมั่ง ขอน้องตัวเล็กนี่ก่อนเลยละกัน นี่นะทุกคนน้องเดซี
ทำเองต้องทำตัว่กินตัวใหญ่ๆสิ อร่อยอะ
เฮ้ย ฝีมือในการนวดแป้งเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แป้งนุ่มมากทุกคนนี่ขอลองชิมแบบเหลืองๆหน่อยดิ
เรียกว่าไงดีสมกับที่นั่งหลังขดหลังแข็งทำดอกเดซี่
บอกเลยว่าเมนูนี้
อร่อย
อย่าทำ <coughs> ไม่ใช่ไม่อร่อยนะคุณมันอร่อยแต่
อร่อย
มันใช้ มันใช้เวลามากเลย
นานมาก
กว่าจะได้แต่ละดอกนะจ๊ะเราก็แบบ ปั้นกันอย่างหลังขดหลังแข็งขมักเขม้น มันก็อร่อยดีเนาะ ไม่เค็มไปใช่ไหม
อร่อย อย่างไม่น่าเชื่อ
อ้าว <laughs> เอ๊ยยังไง ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ mission วันนี้นะจ๊ะก็ผ่านไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยหรือเปล่าไม่รู้ก็ ฝากทุกคนนะคะติดตามกันด้วยนะจ๊ะก็ รอบหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้น <laughs> ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะยังไงคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อันด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
บาย <laughs>